บอนสีสวย 234 บารมีบอนสวัสดีครับ สนใจโทร add ไลน์ 0649310997 สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าลุ้นเลขกันแล้วก็มาลุ้นบอนสีสวยๆกันต่อเนาะใครถูกเลขใครถูกเลขมาจัด บอนสีส่วนผมหน่อยเด้อพี่สักถาดสองถาดก็ยังดี ใครไม่ถูกไม่เป็นไรครับพี่ งวดหน้ายังมีให้แก้ตัว ผมจำไม่ได้ว่า2ตัวออกอะไรนะพี่8 8 9ไหม8 9ไหมแล้วก็3ตัว503นะครับพี่แต่ผมจำได้ว่างวดที่แล้วมัน504ป่ะ สลับคาดเคลื่อนกันแต้มเดียวเนาะงวดที่แล้วกับงวดนี้เลขท้าย3ตัวนะพี่เนาะมาครับพี่234บารมีบอนสีสวยๆจ้ะจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น50บาท3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมโทร add ไลน์0649310997เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยจ้าเริ่มกันที่พามน้องเลครับพี่ต้นนี้เลยสวยสดใสครับพี่นี่เลย เขียวตัดแดงแดงตัดเขียวสวยเรกาซี่550บาทจ้ากระถาง5.5 นิ้วครับพี่เรกาซี่สีสวยสดใสนี่เลยจะให้ดูด้านข้างครับพี่ ไซส์ฟอร์มกำลังดีกำลังโตกำลังฟูครับพี่เรกาซี่ แจ่มๆเลยต้นนี้ ไม้ด่างเหลืองทองกันหน่อยครับพี่ทองสยามจะทองสยามเหลืองทองอารามแท้แลตะลึงจ้าต้นนี้ทองสยาม350บาทครับผมสวยๆเลยครับพี่ด่างนี่เลยครับพี่ น้ำตาล แดงเหลืองทองสวยครบอันนี้หน้าดั้งเดิมนะพี่หน้าดั้งเดิม original ของทองสยามนะครับหน้าแผงเขาจะเป็นพื้นใบเขียวด่างเหลืองทองเนาะอันนี้คือหน้าดั้งเดิมทองสยาม350บาทครับผมนรินทิพย์สวยๆครับพี่เปิดหน้าด่างชมพูชมพูมาแล้วจ้ะนรินทิพย์ต้นนี้จ้ะ200บาทครับผมกระถาง5นิ้วนรินทิพย์ ด่างงามๆต้นนี้นะครับผมแล้วก็นี้เลยจากต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เนื้อดวงครับพี่เหนือดวง แดงแป๊ดแดงเจ็ดแดงแจ๋แดงแน่แม่จ๋ารับประกันแดงยันหลอดใหม่ครับพี่นี่เลยจ้ะโฟกัสกันให้ดูใกล้ๆครับพี่หลอดใหม่มาตั้งแต่หลังหลอดหลังใบเลยครับพี่550บาทจ้ะต้นนี้กระถาง6นิ้วล้นล้นฟูฟูเหนือดวงครับพี่นี่เลยแดงแป๊ดนี่แดงสวยขยี้ใจเหนือดวงจ้ะอ่ะต้นนี้เมืองเกาะเกร็ดแผงครับพี่แผงตอนนี้ที่สวนผมจะมีเมืองเกาะเกร็ดแผงด่างแดงและด่างม่วงนะครับผมต้นนี้คือเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงจะให้ดูกันใกล้ๆครับพี่ นี่เลย เขาจะด่างออกสีโทนม่วงๆแบบนี้นะครับผมเม็ดแดงเนาะหมุนให้ดูต้นใหญ่กระถางของนี้ผมบอกเลยว่าต้นนี้เป็นแม่พันธุ์เลยละกันไซส์ใหญ่เลยนี่เลยครับพี่เกาะเกร็ดแผง ด่างม่วงด่างม่วงใบใหม่ล่าสุดใบนี้จ้านี่เลยสวยๆจาก450บาทครับผม ต้นนี้จัดไปยักษ์ใหญ่ไซส์กระถางของนิ้วเมืองเกาะเกร็ดแผง ด่างม่วงครับผม ดารานพรัตน์จ้าจัดให้งามๆกันตรงนี้ครับพี่ฟอร์มกระถาง6นิ้วต้นใหญ่ร้นฟูสวยๆยกให้ดูครับพี่นี่เลยจ้ะดารานพรัตน์นี้ด้านข้างต้นใหญ่เด้อสวยๆเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้เลือกกันสัก3ต้นครับพี่ๆสวยๆสัก3ต้นเนาะดารานพรัตน์ต้นนี้ต้นที่1จ้ะ ต้นนี้ ขอ150บาทครับพี่นี่เลยใหญ่ล้นฟูสวย6ขนาดนี้ครับพี่150บาทขอ150ดารานพรัตน์ต้นที่1จ้ะนี่เลยครับพี่ด่างสวยๆดารานพรัตน์ต้นที่1นะครับผมดารานพรัตน์ต้นที่2จ้ะ150เช่นกันจ้าพี่ๆหลอดใหม่มาแล้วอ้วนตุ๊บตับ นี่เลยใบใหญ่แข็งแรงครับพี่หลอดใหญ่ๆเลยดารานพรัตน์ต้นที่2ต้นที่2ส่วนต้นนี้ดารานพรัตน์ต้นที่3ครับผมกระถาง6นิ้ว150บาทเช่นกันครับพี่3 2 1หรือ1 2 3ต้นละ150ทุกต้นเลือกได้เลยจ้าดารานพรสแฮะดารานพรัตน์ จัดไซส์ใหญ่ให้เลยครับพี่ต้นนี้ฉัตรธินกร ฟอร์มพุ่มใบกลมครับพี่ด่างนี่เลยครับปลาครับผมฉัตรธินกรครับผมใครชอบไม้ทรงนี้ทรงเตี้ยบ้าใบครับพี่นี่เลย สวยๆใหญ่ๆอันนี้6นะพี่กระถาง6นิ้วนะล้นน่ะล้นน่ะด้านข้างจ้ะนี่เลยฉัตรธินกรครับพี่สวยๆจาก200บาทครับพี่ขอ200ต้นนี้ สวยจัดครับพี่เบอร์เริ่มเบอร์เริ่มครับผมชอบมากเพราะว่าใบเขาดูแบบอ้วนกลมอุดมสมบูรณ์ดีครับพี่ตุ๊บตับตุ๊บตับดีนะนี่เลยจ้ะคือไม่ใช่ไม้สูงโยงไม่ใช่ไม้สูงโยงครับพี่ ฉัตรธินกรต้นนี้ยังสวยเลย อันนี้ ลูกไม้ให้ดูก่อนแล้วกันพี่จริงๆอ่ะผมหาอยู่ผมยังหาไม่เจอมันเป็นลูกไม้ผ่านี่แหละแล้วผมจะหาต้นที่มันด่าง มาแบ่งให้คือสวยมากนะพี่นี่เลยจ้ะทรงคล้ายๆอารมณ์พวกเพชรตาแมวครับพี่เป็นลูกไม้ผ่าลูกไม้ผ่าคือเขาจะด่างแต่อย่างเงี้ย พี่ดูเขาจะหลุดไปเขาจะหลุดไปเดี๋ยวผมหาก่อนเดี๋ยวผมกลับไปดูตู้ที่เป็นกระถาง4นิ้วเผื่อมีแบบว่าแบบจริงๆอ่ะต้นแม่เขาด่างสวยมากนะพี่แต่อันนี้หลุดไงหลุดก็เลยแบบต้นใหญ่โตไวนี่เลย เดี๋ยวเอาไว้เจอต้นด่างเดี๋ยวผมมาแบ่งให้ด่างสวยแน่นอนต้นนี้ครับพี่แค่เม็ดสีมาก็เจ็บเลยเนาะขาดความด่างขาดความด่างจ้ะเดี๋ยวเจอแล้วเอามาขึ้นให้จ้ามาทางด้านนี้ดีกว่าครับพี่มีอะไรสวยๆบ้างต้นนี้กิจอสูรครับผมใบหอก ดำแดงจากกิจอสูรกระถาง 5.5 นิ้ว250 บาทครับพี่สายเข้ม สายดำแดงเลี้ยงนอกตู้ได้ผมบอกเลยใบมันเงามากกิจอสูร250 บาทครับผม คุณหญิงทองม้วนจ้าต้นนี้เอาไป100พอ100 บาทครับพี่กัดชมพูชมพูมาละเด้อคุณหญิง ทองม้วน100 บาทครับผม100 บาทพอค่ะ สีการสีการสีการนะจ๊ะพิเศษฮะสีการจนาพิเศษครับผมนี่เลยครับพี่ชมพูขอบใบด่างขาวสวยๆนะพี่จริงๆขาวอมเหลืองทองแหละต้นนี้สีกาญจนาพิเศษเจน2สวยๆจ้ะต้นนี้กระถาง 5.5 นิ้วน้องขอ200 บาทครับพี่ต้นนี้ขอ200สวยจริงแจ่มจัดสีกาญจนาพิเศษนะครับผม นี่เลยจ้าอัพไว้ให้เรียบร้อยแล้วสวยๆ ต้นนี้จ้ะสีกาญจนาพิเศษเจน2สวยเข้มของแท้ของแท้ ธาตุบางแก้วครับผมฟอร์มก็มี2ต้นนะครับพี่ปลูกรวมไว้2ต้นในกระถาง6นิ้วครับพี่หน้าชมพูอมม่วงสวยๆของแท้อีกเช่นกันครับพี่นี่เลยจากธาตุบางแก้วกระถาง6นิ้วผมขอ300บาทครับพี่กระถาง6แน่นๆเลยผมบอกเลยใบดกแน่นๆฟอร์มกอธาตุบางแก้วธาตุบางแก้วส่วนใหญ่จะมีแผงนะพี่พาแผงเยอะเลยแหละเขาจะออกหน้าขาวหน้าเขียวนะพี่อันนี้ชมพูอมม่วงผมบอกเลยว่า น้อยครั้งที่จะได้เจอนะพี่อันนี้คือคัดแล้วคัดแล้วคัดอีกเอามาแบ่งให้นะจ๊ะนี่เลยปลูกลงฟอร์มกอแพ็คคู่ด้วย300บาทธาตุบางแก้วหน้าชมพูอมม่วงจ้านี่เลย นี่นะครับมาตรงนี้ครับพี่ พุทธคุณพุทธคุณครับพี่พุทธคุณกระถาง 5.5 นิ้วครับพี่นี่เลยหน้าเหลืองทองอารามแท้แรตะรึงครับพี่แล้วก็ติดนี่เลย สะดือพี่แดงเปล่งประกายออกมาเลยพุทธคุณครับผม 1,200 บาทจ้ะ ต้นนี้สวยคุ้มจัดครับพี่นี่เลยจ้ะพุทธคุณครับผมกระถาง 5.5 นะครับผมใครไม่เคยเห็น ผมจัดตัวอย่างตอนโตให้ดูครับพี่นี่เลยจะพุทธคุณไม้แรนะครับพี่ไม้แรไม้ใหม่ด่าง rare item กันเลยทีเดียวเชียวนี่จ้ะพุทธคุณ และด้านข้างนี้ครับพี่นี่เลยจ้ะสวยแรเช่นกันครับพี่นี่เลยต้นนี้ชื่อว่าเทวาอภิรักษ์นี่เลยจ้าสวยงามครับพี่นี่เลยด่างเหลืองนะพี่เดี๋ยวตอนโตจากพื้นใบที่ว่าเขาเขียวๆอย่างนี้นะพี่เขาจะเริ่มไล่ออกดำนะพี่คือแบบเลี้ยงแบบว่า โตเต็มที่หัวแก่เต็มวัยอะไรฟอร์มใหญ่เลยนะคือจะเป็นดำตัดเหลืองด่างเหลืองทองสวยๆแบบนี้เลยครับเทวา อภิรักษ์ครับผมหลอดใหม่มาแล้วเช่นกันต้นนี้ครับพี่กระถาง 5.5 1,200 บาทจ้ะขอ 1,200 พอครับพี่ต้นนี้ ไม้สวย rare item กันอีกแล้วเทวา อภิรักษ์นะครับผมสวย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 ครับพี่ นี่เลยจ้ะ รีบจับรีบจองนะพี่ถ้าหมดแล้วก็ รุ่นใหม่อีกนานจ้ะมากันที่ต้นนี้ครับผมนี่เลยจ้า Sunset Sky ครับพี่ไซส์ใหญ่กระถาง 5.5 นิ้วเช่นกันครับพี่แต่ล้นแล้วแหละลงกระถาง8ได้เลยไซส์นี้ครับพี่เอาไปลง8ได้เลย น้องขอ 1,500 บาทครับพี่กระถาง 5.5 นิ้ว up ลง 8 ได้ Sunset Sky ไม้ใหม่ rare item จึ้งๆอีกหนึ่งต้นน่าเก็บครับพี่โอ้หลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้ว เรื่องความด่างไม่ต้องพูดถึงครับพี่เพราะว่าด่างทุกใบหลอดใหม่ไม่มีหลุดนะครับพี่ดูตั้งแต่ใบเบี้ยใบล่างจนใบล่าสุด หลอดใหม่ ก็ไม่หลุดจ้ะ Sunset Sky ผมหมุนให้ดูแล้วกันนี่จ้ะนี่มุมนี้มุมนี้ก็สวย สวยทุกมุมอ่ะเอาไว้ว่าสวยทุกมุมแล้วกันสวยทุกมุมนี่จ้ะมา ด้านข้างกันนี้ครับพี่เกสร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 ภูมิลินเกสรภูมิลินครับผมนี่เลยจ้ะเหลืองทองอร่ามเทเลตามเรืองจ้าเกสรภูมิลินหลอดใหม่ล่าสุดยังพุ่งขึ้นมาไม่สุดนะครับพี่ยังกลางไม่สุดเนาะนี่เลยจ้ะขึ้นมาแล้วหน้าสวยเลยเม็ดสีแจ่มเกสรภูมิลินต้นนี้กระถาง 5.5 ล้นลง 8 ได้เช่นกันขอ 1,400 บาทครับพี่เกสรภูมิลินไซส์ใหญ่ไซส์โตร้นๆกระถาง 5.5 นิ้วนี่จะ up ลง 8 เลย หน้าด่างเหลืองทองสวยครับพี่แล้วก็เม็ดสีมานะเม็ดขาวชมพูครับพี่เม็ดมาแล้วเม็ดมาแล้วต้นนี้ถือว่าแจ่มมาเร็วมาเร็วเม็ดมาเร็วมาก สวยๆจ้ะ และ Sunset ผมมีไซส์เล็กแบ่งนะพี่นี่เลยจากกระถาง 5.5 เช่นกันแต่ไซส์ drop ลงมา850 บาทครับผม Sunset Sky สำหรับใครที่ งบรองลงมานะพี่เนาะหรือถ้าไม่ทันใจก็ยกต้นใหญ่หรือถ้าเอาไปเลี้ยงต้อยเอาต้นนี้ครับพี่เอาไปเลี้ยงเอาไปปั้นเอาไป ชงนมกันต่อ <laughs> แต่ไม่ถึงเอาเล็กกันนะไม่ต้องชงนมครับพี่นี่เลย เล่นแบบว่าอาหารเม็ดได้แล้วไม่ต้องชงนม850 บาทครับผม Sunset Sky ครับพี่นี่เลยจากไซส์นี้กระถาง 5.5 นิ้วอันนี้ก็ถือว่าน่าเจ็บมากน่าเจ็บมาก มาด้านในด้านในด้านในมีอะไรเอ่ยเมืองเกาะเกร็ดครับพี่เมื่อกี้ผมขึ้นเมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงมาแล้วใช่ไหมอันนี้ด่างแดงครับพี่นี่เลยจ้ะด่างแดงสวยๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเอื้อมนะพี่เอื้อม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 มาก่อนเอื้อมหน่อยสักครู่นะครับ อึ๊บเอามาใกล้ๆไงจะได้แบบว่าหมุนให้ดูได้หมุนให้ดูได้เพราะว่าเขาอยู่มุมตู้ฝั่งนู้นนี่มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะนี่ เมืองเกาะเกร็ดแผงด่างแดงครับพี่สวยๆครับผม450 บาทจ้ะน้องขอ450กระถาง 5.5 นิ้วครับพี่เมืองเกาะเกร็ดแผงใครถามหาอยู่มีมาแบ่งแล้วเด้อพี่ <laughs> ตอนนั้นถามมาจังเลยพอมีมาแล้วไม่เอาแล้วเหรอสวยสวยสวยครับพี่เมืองเกาะเกร็ดแผง นี่เลยถ้าพี่มีหน้าปกติก็จะเป็นด่างขาวอะด่างขาวด่างแบบว่าโตเต็มที่ก็ด่างเหลืองใช่ไหมพี่อันนี้ผมมีด่างม่วงกับด่างแดงครับพี่ยกคู่กันได้นะจ๊ะยกคู่ได้เมืองเกาะเกร็ด แผงสวยๆจ้า ต้นนี้อุทยานหลวงราชพฤกษ์นี่รอเรือมาเต็มครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ต้นนี้สวยมากหน้าเหลืองแจ่มครับพี่กระถาง 5.5 หลอดใหม่มาแล้วนี่เบลเลอร์เบลเลอร์เลยด่างออกมาเลยครับพี่หลอดใหญ่มากต้นนี้บอกเลยว่าชิ้นใหญ่ครับพี่พี่ดู ใบใหญ่2นิ้วผมอะเป็นไงล่ะเบลเริ่มเบลเริ่ม450 บาทครับผมน้องขอ450อุทยานหลวงราชพฤกษ์ต้นนี้ผมบอกเลยว่าหัวใหญ่ใบเบลเริ่มหลอดนี่คือ อ้วนตุ๊บตับครับพี่อ้วนตุ๊บตับสะใจมากต้นนี้จ้ะนี่ ไปกันต่ออันนี้อะไรเนี่ยอ๋อเล็บมังกรเล็บมังกรด่างฟอร์มกอครับพี่มี3ต้นเลยนะ3ต้นเลยนะกระถางนี้ครับพี่3ต้นเลยเอาไหมเอาไหม น้องเอา100เดียวพอครับพี่100เดียวพอ ขอ100เดียวพอต้นนี้มี3ต้นเลย ขอ100เดียวกระถางนี้ไม่ใช่บอกว่าต้นนี้เพราะว่ามันมี3ต้น3ต้นในกระถางเลยนะกระถางนี้น้องขอ100 บาทพอครับพี่เล็บมังกรด่างฟอร์มกอนี่3ต้นแน่นๆครับพี่นี่ สวยๆเลยใบดกอะ ฟอร์มพุ่มเอาไปประกวดได้ไหมเนี่ยประกวดแบบว่าเป็นบอนสีฟอร์มกอธรรมชาติเนาะนี่เลยจ้ะ แน่นๆเลยตัวนี้แน่นๆเลย ใบหอกด่าง ด่างม่วงครับพี่เปิดหน้าม่วงมาแล้วสวยๆเท้าทองอินจากตรงนี้กระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วครับพี่นี่เลยฟอร์มเต็มนะจ๊ะฟอร์มเต็มเดี๋ยวผมโฟกัสก่อนโอ้ย เท้าทองอิน350 บาทไซส์ใหญ่ต้นโตไม้มีหัวแล้วนะพี่ไม้มีหัวแล้วนี่เลยจ้ะเท้าทองอินครับพี่ยกให้ดูไซส์ใหญ่แบบนี้แบบนี้ นี่เท้าทองอิน กระถาง6ไซส์ใหญ่ครับพี่หน้าแบบว่าออกม่วงสวยแล้วครับผม350 บาทครับพี่ ราคาดีงามไม้ที่สวยต้นใหญ่มีหัวแล้วจ้ามีหัวแล้วต้นนี้กันหน่อย ไม้เหลืองไม้เหลืองมาแรงครับพี่กระแสมาจัดต้นนี้ทองจันทร์กระแสมาแรงอีกหนึ่งต้นครับพี่นี่เลยจ้ะด่างสวยตั้งแต่เด็กโตมาก็โคตรสวยผมบอกเลยต้นนี้ทองจันทร์ครับพี่ทองจันทร์ขอเปิดที่550 บาทครับผมกระถาง 5.5 นิ้วทองจันทร์ครับพี่เม็ดสีเริ่มมาแล้วนะครับผมความด่างไม่ต้องพูดถึงด่างทุกใบครับพี่ด่างทุกใบไม่มีหลุดใบเบี้ยยังอยู่เลยข้างล่างนี่ไปดู นี่เห็นไหมด่างทุกใบเลยทองจันทร์จ้ะทองจันทร์รูปงามนามเพาะไม้เหลืองทองเม็ดสีแจ่มแจ่มมาแล้ว ต้นนี้จ้า ทองสยามมีแบ่งไซส์ใหญ่ครับพี่ต้นนี้กระถาง6 นิ้วล้นเด้อล้นเด้อล้นล้นล้นครับพี่ยกให้ดูครับพี่นี่เลยทองสยามมองไม่เห็นกระถางแล้วพี่ล้น6จัดจัดจ้ะ550 บาทจ้ะ หน้าดั้งเดิมครับพี่นี่หน้าแผงจะเป็นแบบนี้ผมให้ดูนี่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 หน้าแผงหน้าแผงจะเป็นแบบนี้นะครับทองสยามหน้าแผงเนาะ นี่เลยเผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะพี่ขึ้นให้ดูให้ดูแบบความแตกต่างความแตกต่างทองสยามหน้าแผง นี่จ้ะนี่แต่ผมแบ่งหน้าเดิมผมแบ่งหน้าเดิมต้นนี้550 บาทครับพี่ต้นใหญ่ล้น6ลงกระถาง10ได้เลยลงกระถาง10ได้เลยทองสยามหน้าสวยๆไซส์ใหญ่ๆจ้า มหาราชมหาราชครับพี่ป้ายสวยๆเลย 5.5 นิ้วเด้อต้นนี้น้องขอ100 บาทครับผมฟอร์มสวยๆครับพี่มหาราชจ้ะนี่มหาราชมาละ100 100 100พอครับพี่แล้วก็ด้านข้างกันนี้น้องโวครับพี่โวเคโน่ 5.5 นิ้วเช่นกันด่างสวยๆครับพี่200 บาทจ้ะขอ200ต้นนี้สวยๆโวเคโน่หรือโวคาโน่ที่แปลว่าภูเขาไฟสวยๆนั่นเองนะครับผมลูกไม้ด่างจ้ะลูกไม้ผ่าด่างชมพูชมพูขอบใบขาวต้นนี้นะครับผมสวยๆครับพี่ ขอ150จ้ะลูกไม้ผ่าหน้าชมพูด่างชมพูขอบใบขาวนะครับแล้วก็มี เจ้าล้านช้างเจ้าล้านช้างนี่เลยป้ายสวยๆเลยจ้ะ150 บาทครับผม ไม้เก่านะเก็บจำนวนน้อยๆเจ้าร้านช้างจะขอ150กระถาง6 นิ้วครับผมแล้วก็มี คุ้มทรัพย์คุ้มทรัพย์ต้นนี้แล้วกันครับพี่คุ้มทรัพย์100 บาทจ้ะ100 บาทคุ้มทรัพย์คุ้มทรัพย์คุ้มทรัพย์ มากันที่ตรงนี้กันหน่อยปิดท้ายกันแล้วกันครับพี่เนาะนี่ก็เป็นเกสรภูมิลินโอ้โหสะดือนี่คือแดงแป๊ดแดงแจ๊ดแดงแก่ครับพี่ด่างเหลืองทองเม็ดสีเริ่มเมื่อนๆมาแล้วนะครับผมเกสร ภูมิรินจ้ะต้นนี้เกสรภูมิริน750 บาทครับผม750 บาทกระถาง 5.5 นิ้วนะพี่ก็แต่ผมชอบไอ้ตรงนี้แหละพี่ความด่างกับสะดือความตัดนี่เนาะต้นนี้ เข้มปัดเลยเข้มปัดเลยนี่เลยเกสร ภูมิรินจ้ะเกสรภูมิรินแล้วก็มีขอแบ่งทั้งต้นแล้วกันครับพี่บับเบิลบีบับเบิลบีอันนี้เป็น ไม้เป็นแม่ผ่าที่ผ่าแยกครับพี่ผ่าแยกคือแม่เดี่ยวแต่คือผ่าชิ้นใหญ่ผ่าชิ้นใหญ่เพื่อที่จะเก็บตั้งแม่นะครับพี่ความใหญ่พี่ดู3นิ้วผมแล้วกัน3นิ้วผมทาบเป็นไงครับพี่ใบใหญ่แค่ไหน3นิ้วพ่อค้านิ้วพ่อค้าไม่ใช่เล็กนะครับพี่นี่เนี่ยลงกระถาง 5.5 เรียบร้อยแล้ว ขอแบ่งต้นนี้2ใบ1หลอดมาเลยครับพี่แล้วคือหน้าด่างเหลืองทองสวยจัดเลยบับเบิลบี550 บาทครับพี่ไม้ผ่าชิ้นใหญ่เอาทำแม่พันธุ์ครับผมเลยชิ้นใหญ่เบอร์เลอร์เบอร์เตอร์แบบนี้แบบนี้จ้า บับเบิลบีครับพี่ไม่ต้องเลี้ยงกลัวซุดกลัวไม่รอดครับพี่ไซส์ขนาดนี้ใหญ่ๆแบบนี้ สุดจัดผมบอกเลยโตไวด้วยให้หัวไวจ้ะบับเบิลบีให้หัวให้หน่อไวเนาะ หน้าแบบนี้นะครับผม ส่วน มุมนู้นมีอันนี้อยู่ออปติมัสครับพี่ออปติมัสออปติมัส สักหน่อยแล้วกันก่อนส่งท้ายคลิปนะพี่เนาะก่อนส่งท้ายคลิป ออปติมัส ต้นนี้ละกันครับพี่ต้นนี้ออปติมัสครับพี่ออปติมัสนี้เลยจ้ะสวยๆครับพี่ด่างเหลืองทองสะดือแดงป้ายเขียวนะครับผม ออปติมัสมีบับเบิลบีแล้วต้องมีออปติมัสครับพี่หลอดใหม่มาแล้วนี่จ้าพี่จ๋ากระถาง 5.5 นิ้วเด้อ650 บาทครับพี่ ขอ650ออปติมัสครับพี่ออปติมัสนี่เลยสวยๆอารามเท แร่ตำลึงแน่ ออปติมัสมีบับเบิลบียกคู่ได้นะพี่มีออปติมัสแล้วต้องมีบับเบิลบีครับพี่ของเขาคู่กัน <laughs> เหลืองสวยทองแข่งกันสนใจต้นไหนครับพี่ 0649310997 เนาะ3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงิน ปลายทางนะครับผมสวัสดีวันเลขออกด้วยถือไม่ถือก็ มาจัดบอนสีน้องเลยเด้อคนละต้น2ต้นให้มีพอมีรอยยิ้มก็ยังดีครับพี่เฮ้ยขอปิดท้ายหน่อยแล้วกันครับพี่เหลือบขึ้นไม่เห็นปุ้นนะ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 นี่ สวยจัดครับพี่มงคลจักรยานแฮะมงคลจักรวาลครับพี่มงคลจักรวาลหน้าชมพูเหลืองส้มทองโอ้ สีพี่ว่าออกสีไหน นี่เลยครับพี่ ครบครบครับพี่แบบว่าชมพูทับอมทองเนาะนี่เลยจ้ะมงคลจักรวาล550 บาทจ้ะขอ550 บาทหน้าเทพๆแบบนี้เลยครับพี่ขอ550 บาท กระถาง6 นิ้วแต่เมื่อก่อนปล่อยอยู่75นะพี่ ต้นนี้ต้องขอ550 บาทมงคลจักรวาลรูปงาม นามเพาะบอกเลยว่าสวยจัดฝากไว้ด้วยจ้ะตอนนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ